เขาวางแผนอนาคตอะไรเกี่ยวกับเราบ้างไหมนะคะ เขาวางแผนอนาคตอะไรไว้บ้างนะคะ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อโดยรวมนะคะ เป็น timeless นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้ ตลอดช่วงระยะเวลานะคะ ดูตอนไหนเป็นพลังงานของตอนนั้นนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสจนเกินไป แล้วก็คิดบวกนะคะ อ่า แล้วก็คอมเมนต์สร้างสรรค์นะคะ คิดแต่สิ่งดีๆ พูดแต่สิ่งดีๆ สิ่งดีๆก็จะย้อนกลับเข้าสู่ตัวของเพื่อนๆแน่นอนค่ะนะคะ อ่ะนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ แม่หมอจะนะคะ สับไพ่แล้วก็ตัดไพ่ออกมานะคะ แล้วก็อ่านเท่าที่มีในมือเท่านั้นนะคะ มาดูว่าเขาคิดนะคะ วางแผนอนาคตอะไรกับคุณไว้บ้างนะคะ The Judgment ใบแรกนะคะ The Tower นะคะ The Temperance นะคะ สองเหรียญนะคะ อ่ะนะคะ หน้าที่นี้มีคนนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ แล้วก็ The Judgment The Tower นะคะ เป็นนะคะ สถานการณ์มาลำมาล่อของคนที่กำลังจะเลิกกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะ แต่ก็ยังไม่อยากเลิกนะนะคะ เหมือนเลิกกันแล้ว บางคนน่ะก็เหมือน เหมือน เหมือนเลิกกันแล้วแหละนะคะ แต่ในใจนะคะ ของใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้ ทั้งสองคนนะ อีกคนหนึ่งก็ยังอยากเนี่ย ที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น อีกคนหนึ่งก็ยังอยากที่จะวนเวียนอยู่ในชีวิตนะคะ แต่เหมือนคุณมีสถานการณ์ที่มันทำให้แบบ กดดันบางสิ่งบางอย่าง ทำให้ต้องเลิกลากัน หรือว่าความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างมันสูญเสียมันพังทลายลงนะคะ อ่ะนะคะ มาดูว่าเขาจะทำอะไรนะคะ ใบแรกนะคะ คุณกับเขาอยู่ อยู่ไกลกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบ เอ่อ อยู่คนละต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนไกล หรืออยู่คนละจังหวัดนะคะ ทำให้การติดต่อสื่อสารนะคะ มันยากลำบากหน่อยเนาะช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะนะคะ แอบส่องแอบมองคุณทางออนไลน์เนี่ย แต่ก็ทำได้แต่ส่องทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้นะคะ แต่ใจจริงแล้วนะอยากจะมาหานะคะ เนี่ยนะคะ อยู่ไกลกัน คุณกับเขาอะอยากจะมาหากันนะ ใจจะขาดแล้วนะคะ คุณก็เฝ้ารอ อ่า เขาก็เฝ้ารอนะคะ อยู่ นะคะ ที่ไกลๆแอบมองคุณจากที่ไกลๆนะคะ คุณก็อยากจะไปหาเขาเหมือนกันนะคะ อ่า นะคะ โอ้ ธาตุไฟมาเต็มเลยนะคะ เขาได้แต่นั่งมองคุณนะคะ แอบส่องแอบมอง อาจจะแอบส่องมองพฤติกรรมของคุณอยู่นะตอนนี้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่เขาก็รักคุณสุดหัวใจนะนะคะ เขาส่องคุณ เขารักคุณนะนะคะ เขาวางแผนอะไรอีกคะ สี่เหรียญนะคะ วางแผนเรื่องการเงินนะคะ ที่จะมีนะคะ ใช้ในอนาคตด้วยกัน หรือนะคะ การสร้างครอบครัว การลงหลักปักฐานด้วยกันนะคะ อ่ะ สองถ้วยเขารักคุณนะ รักสุดหัวใจเลย อุ๊ย ตายแล้วนะคะ ทั้งห่วงใยนะคะ ทั้งรักนะคะ โอ้ ดีจังเลยนะคะ พลังงานของ Soulmate Twin Flame มาแล้วนะคะ เนี่ย ไม่รักยังไง อ่ะ นะคะ ไพ่คู่มากี่อันนะคะ King และ Queen ถือไม้นะคะ ราชาและราชินีถือเหรียญนะคะ ถ้ามันจับออกมาได้สำรับนี้แล้วยังมีสองถ้วยมาด้วยนะคะ คุณกำลังดีลอยู่กับ Soulmate Twin Flame ของคุณนะคะ คุณไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ ผลักดันให้คุณจะเลิกกันหรือนั่นนี่นะคะ ท้ายที่สุดแล้วคุณจะได้กลับมาครองรักกันมาคู่กันนะ เขาวางแผนอนาคตกับคุณ เขาวางแผนเรื่องการเงินอยู่นะตอนนี้นะคะ ว่าคุณกับเขาจะต้องมีอนาคตนะคะ ยาวไกลที่ด้วยกันนะคะ จนถึงที่สุดนะคะ คุณจะต้องไปต่อกันได้ยาวจนถึงที่สุดนะคะ ไม่ใช่ว่านะคะ ใครว่าการเงินนะคะ ไม่สำคัญนะคะ กับ relationship นะคะ ไม่จริงนะคะอ่ะนะคะแปดดาบ ตอนนี้เขาเครียดมากนะนะคะ เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไพ่ขยายนะคะ เขาเครียดเรื่องการเงินว่าจะมีเงินนะคะ มา support นะคะความสัมพันธ์นี้ในอนาคตได้ยังไงนะคะ แล้วแต่เขาก็ยังอยากจะไปต่อยังไงเขาก็จะไปต่อนะคะ ถึงมันจะมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามา อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยนะคะ ที่จะต้องใช้จ่ายแล้วก็ต้องมาดูแลคุณด้วย อันนี้เขาคิดนะคะ เกี่ยวกับอนาคตนะคะ แล้วไงอีกนะคะ เก้าเหรียญแต่มันจะมีทางแก้ปัญหาได้นะคะอีกหรืออีกอย่างหนึ่งเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบสมบูรณ์แบบ perfect มากขนาดนี้ แล้วเขาจะเอาปัญญาที่ไหนมาเปย์คุณนะ คุณคุณเป็นเก้าเหรียญนะคะ เออแต่หรืออีกอีกแปลเป็นอีกในในแง่หนึ่งก็คือเขาจะหาเงินที่ไหนนะคะ มาเปย์คุณนะคะ หรือเขาอยากจะเปย์คุณให้คุณกลายเป็นเก้าเหรียญของเขานะคะ อยากให้คุณน่ะมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะคะหนึ่งไม้นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นไปกับคุณจริงๆนะนะคะ ถึงมันจะมีปัญหาเรื่องการเงินก็เถอะนะคะอ่ะสิบเหรียญอยากมีครอบครัวอยากลงเอยกับคุณนะคะ อยากแต่งงาน อยากขอคุณแต่งงานนะคะ แล้วก็อยากบุกตะลุยกันไปด้วยกันไม่ว่ามันปัญหามันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนเขาจะไม่ทิ้งคุณนะคะไม้สุดท้ายเป็นสามไม้นะคะ รอได้เลยค่ะ เขามาแน่ๆนะคะ ไม่เกินสามเดือนนี้เขาบุกตะลุยไปกับคุณแน่นอนนะคะ รับรองว่านะคะ อนาคตที่จะมีร่วมกันนะคะ มันเต็มเปี่ยมมันเต็มสิบนะคะ เพราะคุณกับเขาคือคู่กันนะคะ คุณเพื่อนดูนะคะไพ่ที่แม่หมอจับออกมาสับออกมาแล้วนะคะ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นนะคะ และแม่หมอเห็นชัดเจนว่านะคะ คุณกับเขาคือคู่กัน King และ Queen ถือไม้นะนะคะอ่ะเอามาตรงไหนไม่คู่กันนะคะสองถ้วยมาขยายอีกนะคะอ่ะสิ่งที่เขาคาดหวังในอนาคตที่จะให้นะคะ มันเป็นไปอย่างใจที่เขาต้องการ และเขาเครียดมากคือเรื่องการเงินเขาจะมีเงิน support คุณได้ไหมเนี่ยนะคะนะคะอ่ะแต่เขารักคุณสุดหัวใจนะ ยังไงเขาก็จะไปต่อนะคะเนี่ยอนาคตที่เขาวางไว้คือนะคะ ปัญหาเรื่องการเงินจะต้องแก้ไขให้ได้ก่อนนะบัดเดี๋ยวนี้นะคะอ่าดีมากนะคะอ่าเป็นสถานการณ์ที่ดีมากอ่ะขอดูนะคะไพ่ Romance Angel หน่อยนะคะ ท่านจะมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะก็ออกมาดูดีมากนะคะเพื่อนๆนะคะเป็นเป็น random ที่ทำให้เราชุ่มชื่นหัวใจไปอีกเปราะหนึ่งนะคะ มีกำลังมีแรงใจในการต่อสู้นะคะ ใครจะบอกว่าเราเพ้อเจ้อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่าอย่าสนอย่าแคร์นะคะ นี่มันคือการเยียวยาหัวใจอย่างหนึ่งที่เราได้ฟังสิ่งดีๆ แล้วไพ่มันออกมาดีด้วยนะ เราไม่ได้พูดซี้ซั้วนะ <laughs> อ่ะโอเค ไปต่อไม่รอแล้วนะแม่หมออย่าพูดมากอ่ะโอเค ดูนะคะว่ายังไงนะคะ ตอนนี้คุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันจริง ๆ นะคะ separation นะคะ ไม่อยู่ใกล้กันเห็นไหมนะคะ อยู่ห่างไกลค่ะอ่าไพ่อะไรนะที่ที่ที่แม่หมอบอกว่าคุณอยู่ไกลกันนั่นน่ะ เนี่ย อืม เนี่ย เห็นไหม อยู่ไกลแล้วเขาก็แอบส่องแอบมองคุณเนี่ยเห็นไหมนะคะ อยู่ไกลกันแน่นอน พวกคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันนะตอนนี้นะคะอ่ะและอะไร separation และอะไรเอกนะคะ พยายามคิดบวกไว้ในเรื่องของความรักถึงคุณกับเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันณตอนนี้ก็ตาม คิดบวกเข้าไว้นะคะ passion ยังไม่หมดนะคะ คุณกับเขามีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนาต่อกันอยู่ในใจลึกๆ ยังนึกถึงกันอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ let go of control issue อย่าเอาปัญหา ตัดปัญหาจบออกไปนะคะ ถ้าคุณกับเขามีปัญหากันอยู่เนี่ย จะเลิกกันไม่จะเลิกแลไม่เลิกแลนะคะ จบปัญหานะคะ อย่าคิดย้อนไปในอดีตนะคะ ก้าวข้ามปัญหาไปด้วยกันให้ได้นะคะ แล้วก็ love yourself first นะคะ คุณจะต้องดูแลรักตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ keep an open mind ดูแลตัวเองไม่พอต้องเปิดใจด้วยนะคะ เปิดใจยอมรับด้วยนะคะ ไม่ใช่รักแต่ตัวเองอย่างเดียวนะคะ แล้วก็นะคะ this could be the one คนนี้แหละอาจจะเป็นคนที่ใช่ของคุณแล้วนะคะ pay attention to the red flag นะคะ มันจะมีสัญญาณเตือนบอกคุณอยู่แล้วว่า เขาเป็นคนที่ใช่ของคุณจริง ๆ หรือเปล่านะคะ แล้วก็ true love นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็น true love ให้คุณนะคะ แล้วก็ give your relationship a chance นะคะเปิดโอกาสให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะนะคะ และก็นะคะ trust นะคะ คุณสามารถเชื่อใจเขาได้นะ เขาไม่โกหกไม่หลอกลวงคุณนะคะ เพราะว่าคุณน่ะเหมาะสมที่จะได้มีความรักนะคะ you deserve love แน่นอนนะคะอ้าวนะคะ ดีมากค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่เข้ามาชม